สวัสดีค่ะ สวัสดีนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่สามนะคะ วันนี้วันที่สี่มกราคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะคะ สวัสดีปีใหม่นักเรียนทุกคนเลย วันนี้นะคะเรามาเปิดฤกษ์ปีใหม่ด้วยหน่วยการเรียนรู้ที่ สิบเอ็ด นะคะ ก่อนที่เราจะไปเข้าสู่หน่วยการเรียนรู้คุณครูจะพานักเรียนมาในส่วนของอ่านเพิ่มเติมความหมายกันก่อนนะคะ อ่านเพิ่มเติมความหมายวันนี้นะคะ เราจะมาเรียนรู้คำศัพท์ในหน่วยการเรียนรู้ที่ สิบเอ็ด ซึ่งหน่วยการรู้เรียนรู้ที่ สิบเอ็ด นะคะ ก่อนที่เราจะไปอ่านเนื้อเรื่องเราก็ต้องมาอ่านคำศัพท์กันก่อน เพราะเราจะได้คำและได้ความหมายไปก่อนที่เราจะอ่านเนื้อเรื่องนั่นเองนะคะ คำแรกค่ะ คำว่ากาลเทศะ กาลเทศะหมายถึงเวลาและสถานที่ควร ไม่ควรนะคะ กาลเทศะเนี่ยหมายถึง เวลา หรือสถานที่ที่เราควรทำหรือไม่ควรทำสิ่งใดนั่นเองนะคะ คำต่อมาค่ะ ขึ้นแท่น ขึ้นแท่นหมายถึงคำเป็นศัพท์ทางกีฬานะคะ หมายถึงชัยชนะ เวลาเราวิ่งแข่งขันได้ที่หนึ่ง ที่สอง ที่สามนะคะ เราก็จะได้ขึ้นบนแท่นนะคะ เพื่อรับเหรียญรางวัลนั่นเองค่ะ คำต่อมา ขโมง ขโมงหมายถึง พุ่งออกมาพร้อมๆกัน เช่น ควันขโมง อ่า นักเรียนนึกถึง โรงงานค่ะ นักเรียนเห็นไหม ในโรงงานนะคะ มันจะมีท่อควันใช่ไหมคะ แล้วเขาจะปล่อยควันขึ้นมา จากท่อนะคะ เราเรียกว่าควันขโมง คำต่อมา ค็อกเทล ค็อกเทลหมายถึง งานเลี้ยงแบบหนึ่งนะคะ ที่ไม่นั่งโต๊ะกินอาหาร มีเฉพาะเครื่องดื่มและอาหารว่างจัดไว้บริการตัวเอง อ่า ค็อกเทลเนี่ยเป็นชื่องานเลี้ยงชนิดหนึ่งนะ งานเลี้ยงค็อกเทลนะคะ ก็คือ ยืนดื่มเครื่องดื่มนะคะ ทุกคนต้องบริการตัวเองนะคะ จะไม่มีบริกรมาคอยบริการนะคะ คำต่อมา โต๊ะจีน โต๊ะจีนหมายถึงการกินเลี้ยงแบบจีน เป็นโต๊ะกลม สิบถึงสิบสอง ที่นั่ง มีพนักงานคอยบริการเสิร์ฟอาหารตามโต๊ะจนครบตามรายการอาหารที่เจ้าภาพกำหนดนะคะ ใครเคยไปงานโต๊ะจีนบ้าง งานโต๊ะจีนนะคะ ก็จะส่ง เสิร์ฟอาหาร ทีละอย่างใช่ไหม อาจจะเริ่มจากออเดิร์ฟ อาหารหลัก แล้วก็จะเป็นของหวานนะคะ เขาจะไม่เสิร์ฟพร้อมกัน เหมือนงานบ้านเราจัดแบบนี้ เขาจะเสิร์ฟอาหารมาชุดเดียว ทีเดียวใช่ไหมคะ แต่ถ้าเป็นโต๊ะจีนนะคะ เขาจะเสิร์ฟออเดิร์ฟมาก่อน ก็คือเป็นของทานเล่นก่อน ก่อนที่จะกินอาหารมื้อหลัก แล้วก็จะตามด้วยของหวานนั่นเองนะคะ คำต่อมาค่ะ โทรศัพท์มือถือ โทรศัพท์มือถือหมายถึงโทรศัพท์เคลื่อนที่นะคะ ซึ่งตอนนี้ครูคิดว่านักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่สามน่าจะมีกันทุกคนและและน่าจะรู้จักกันทุกคนนะคะ เพราะตอนนี้เราใช้โทรศัพท์มือถือในการเรียนออนไลน์นั่นเองค่ะ คำต่อมาค่ะ บริกร บริกรหมายถึงผู้ให้บริการแก่ลูกค้านะคะ บริกรคือผู้ให้บริการแก่ลูกค้านะคะ ก็คือสมมติถ้าเรามีงานโต๊ะจีนใช่ไหมคะ เราเป็นแขกที่มานั่งในงานก็จะมีคนคอยเสิร์ฟอาหารนั่นแหละค่ะ คนที่คอยเสิร์ฟอาหาร คอยเสิร์ฟน้ำให้เรานะคะ เราจะเรียกว่าบริกร คำต่อมา ผวน ผวนหมายถึงหวนกลับนะคะ เช่นคำผวน อ่านักเรียนรู้จักคำผวนไหม ชัยเมียง อ่า ผวนเป็นเชียงใหม่ ชายเรียง คือเชียงรายนะคะ เป็นการผวนคำนะคะ กลับไปกลับมานั่นเองค่ะ คำต่อมาค่ะ พิธีรีตอง พิธีรีตองหมายถึง งานพิธีตามธรรมเนียมประเพณีนะคะ งานที่จัดขึ้นแบบมีพิธีมีขั้นตอนต่างๆ ตามประเพณีของแต่ละพื้นที่นั่นเองค่ะ คำต่อมา แยม แยมหมายถึง อาหารมีรสหวานทำโดยเคี่ยวผลไม้กับน้ำตาลจนข้น มักใช้ทาขนมปัง คุณครูเชื่อว่านักเรียนเกือบร้อยเปอร์เซ็นต์เคยทานแยมกันแล้วนะคะ เพราะว่าแยมที่อยู่ขนมปัง ครูเชื่อทุกคนเคยกินขนมปังทาแยมนั่นเองนะคะ คำต่อมาค่ะ สังวร สังวรหมายถึงระมัดระวังให้มากนะคะ สังวรหมายถึงระมัดระวังให้มาก คำต่อมา เสิร์ฟ เสิร์ฟนี่เป็นคำศัพท์ที่มาจากภาษาต่างประเทศนะ สังเกตได้ว่ามีตัวการันอยู่ตรงกลางนะคะ คำที่มีตัวการันอยู่กลางนะคะ ส่วนมากจะเป็นคำที่มาจากภาษาต่างประเทศและน่าจะเป็นภาษาอังกฤษนะคะ เป็นคำทับศัพท์ด้วย เสิร์ฟหมายถึงยกอาหารหรือเครื่องดื่มมาบริการ อ่า เหมือนเวลาเราไปเสิร์ฟน้ำ เหมือนเวลาผู้ปกครองมาประชุมที่โรงเรียนใช่ไหมคะ เราจะเสิร์ฟน้ำให้ผู้ปกครองก็หมายถึงยกอาหารหรือยกเครื่องดื่มไปให้นั่นเองค่ะ คำต่อมาค่ะ อาหารแบบบุฟเฟ่นะคะ บุฟเฟ่เนี่ยก็คืออาหารและเครื่องดื่มที่จัดไว้บริการตนเองในงานเลี้ยงหรือสถานที่จำหน่ายอาหารบางแห่ง นักเรียนลองนึกซิอาหารแบบบุฟเฟ่นี่คืออะไรบ้าง ชาบู หมูกระทะ อ่า ย่างเนย พวกนี้นะคะ ก็จะเป็นอาหารแบบบุฟเฟ่ก็คือมีอาหารเอา มีอาหารวางเอาไว้ เราต้องไปบริการตัวเองนะคะ กินเท่าไหร่ก็ได้เลย แต่ว่าต้องบริการตัวเองนั่นเองนะคะ คำสุดท้าย แฮกึ๋น แฮกึ๋นหมายถึงชื่ออาหารจีนชนิดหนึ่ง ใช้เนื้อกุ้งผสมแป้งมันและเครื่องปรุงรส บดโขลกจนเหนียว แล้วห่อด้วยฟองเต้าหู้นะคะ เป็นก้อนกลมๆยาวๆ นึ่งแล้วหั่นเป็นชิ้น ทอดใส่ สุก ทอดให้สุกกินกับน้ำจิ้มนะคะไอ้แงกึ่นเนี่ยคือเป็นอาหาร ถ้านักเรียนจะได้ทานก็จะเป็นอาหารที่อยู่ในโต๊ะจีนนะคะ เมื่อเราเรียนรู้คำศัพท์กันหมดแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาดูประโยคกันค่ะ ประโยชน์ในบทนี้นะคะ ประโยคที่หนึ่งค่ะ พบชอบกินขนมปังทาเนยและแยม พบชอบกินขนมปังทาเนยและแยม ที่ร้านอาหารจะมีบริกรคอยดูแลลูกค้า ฉันยังไม่เคยไปกินเลี้ยงโต๊ะจีนที่ไหนเลย และประโยชน์สุดท้ายค่ะ เธอแต่งตัวไปทำบุญได้เหมาะสมกับกาลเทศะนะคะ ในส่วนของอ่านเพิ่มเติมความหมายในหน่วยการเรียนรู้ที่ สิบเอ็ด นะคะ นักเรียนสามารถไปอ่านเพิ่มเติมได้นะคะ ศึกษาเพิ่มเติมได้ในหน้าที่ หนึ่งร้อยสี่สิบ สี่สิบเอ็ด และ สี่สิบสอง นะคะ ในหนังสือภาษาพาที เรามาดูภาระงานกันค่ะ ภาระงานนะคะ คุณครูให้นักเรียนทำแบบฝึกหัด บอกความหมายอธิบายและฝึกใช้คำ ข้อที่สองใหญ่นะ นักเรียนฟังดีๆนะ ครูสั่งข้อที่สองใหญ่นะคะ อยู่หน้าที่ หนึ่งร้อยสิบห้า และ หนึ่งร้อยสิบหก หน้า หนึ่งร้อยสิบห้า สี่ข้อ แล้วก็ หนึ่งร้อยสิบหก หนึ่งข้อนะคะ ทำแค่ข้อสองใหญ่อย่างเดียวนะ ทำเสร็จแล้วส่งให้คุณครูในไลน์ส่วนตัวและกลับมาเจอกันใหม่ในคาบถัดไปสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ